เนื้ออยู่แล้วหมูก็เป็นเนื้ออยู่แล้ว
อันนี้ของ FC ลุงดอน
แมน
FC สั่งให้
FC น้องแพมจ้าจ้าของน้องแพม
ครับผม
สั่งให้ทำเอง
ทำเองกับน้องแพม
ต้องมีต้องมีสติ๊กเกอร์แปะแล้วจะได้ขายช่วย
เดี๋ยวจะติ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะให้ถ้าอยากได้
เดี๋ยวจะติดเดี๋ยวจะติด
เออเดี๋ยว
แปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยขายช่วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้แบบแบบว่าให้แบบว่าให้มันต้องมันแปะหรอก
เออ อะไรมันคืออะไรพี่ดอนคืออะไร
ตอนนี้
แหนมนะครับผม
แหนมหมูค่ะแหนมหมู
แหนมแหนมหมู
หมู
เนื้อหนังค่ะไม่ไม่ใช่เนื้อล้วนนะคะ
เอาให้
เนื้อหนัง
มัน
เอาไม่ชิมเฉยๆไม่ให้กินนะ
โอ้ไม้กินมาเยอะแยะ
ฮะ
ไม่ให้กินนะถ้าถ้าชิมอร่อยแล้ว
อะไร
ป้าป้าป้าฟังดีๆนะ
ติดใจแล้วก็บอกด้วย
ฮะ
โปรโมทแหนมให้หนูหน่อย
ยังไม่ได้กินเราจะโปรโมทได้ไง
เออ
ยังไม่ได้บอกให้มาชิมเฉยๆ
แกะแกะซิมเลยป้าแกะซิมเลย
เออ เอาต้องปิ้งก่อนไหน
เออปีหมอ
อ่า
ต้องปิ้ง
กิน
เฮ้ย
ก่อน
ไม่
ไปกินดิบได้ดิ
ฮะ
ไปกินดิบได้ดิ
ไม่ได้แต่ว่า
แล้วแต่คนชอบเราพี่ครับ
ว่ากินสุก
เออ
ต้องปิ้งนะหอม
อืม หอม
ต้องปิ้งก่อนถ้าตามก็ไปให้เนี่ยใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้ทำใหม่วันนี้เลย
อ๋อทำไมวันนี้เลย
อืม
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวป้าดูให้
อ่าหนูกับแม่แม่ผู้ใหญ่เป็นคน
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่
ทำค่ะทำร่วมกัน
อืม
จำได้อยู่ครับผม
FC น้องเล็บนะ
อ่ะอ่ะ
ครับ
นี่ต้องลองกินนะป้านะ
ค่ะ
ปิ้งเย็นนี้พอดี
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสนใจสนใจสั่งได้ที่ไหน
อืมปิ้งพอดีทราบเลย
สั่งได้ที่
อ่ะ
ก็สั่งได้ที่นะคะ
นี่เลยให้แม่ผู้ใหญ่โปรโมทเลยเพราะผมไม่
จะติดต่อทางแม่แม่ผู้ใหญ่ก็ได้
ไม่
แบบว่า
หรือว่าทางแพมก็ได้
ไม่ไม่บอกเบอร์โทรบอกเบอร์โทร
บอกว่าโทรว่าโทร
บอกบอกนะแม่
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกเก้าหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะคะแม่ผู้ใหญ่
โอ้โหพูดเร็วมากเลยครับใครจะ
เอาใหม่เอาใหม่อี
เอาใหม่เอาใหม่
ได้ได้ได้
กรอบ
ย้ำอีก
เลย
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกเก้าหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งค่ะ add ไลน์เบอร์นี้ได้
เออ
น่
เลย
ขายมีขายอะไรบ้าง
า มีขายอะไรบ้าง
แหนมหมูอย่างเดียวใช่
มี
อ่าเน้นเป็นส้มหมูค่ะ
ไหม
เพราะว่าทำง่ายแล้วก็สามารถทำวันต่อวันแล้วส่งได้เลย
ส้มหมู อ่า
นี่ครับ
นี่ทำได้กี่วันกว่าจะกว่าจะนี่น่ะ
อ๋อทานได้ทุกวันนะครับผมถ้าหิววันไหนก็ทานได้วันนั้น
อันนี้ทำอันนี้คือทำวันนี้เลย
คือระยะการที่จะไม่เปรี้ยว แล้วแต่คนเปรี้ยวชอบเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากใช่ไหม
ใช่ครับ
สองสามวันก็จะเปรี้ยว
ค่ะ
แต่เก็บในตู้เย็นก็
แต่ถ้าใช่ถ้าอยากทานวันไหนทานได้ทุกวัน
เดี๋ยววันนี้จะชิมดู
อืมชิมเฉยๆห้ามกินด้วย
อ่าเจ้า
ห้ามกินสร้างวาเนี่ย
อ้าว
มันจะขายเดี๋ยวบอกชิมซื้อๆบ่เนี่ย
บอติดใจแล้วก็กระสั่งไม่อีก
อ้าว
เขาให้
เอาช่วยกันกินด้วยจะหมดหรือเปล่าเนี่ย
พี่ดอนนะครับ
เออถ้า
โอเคขอบคุณลุงดอนนะคะ
เขาต้องชิมไง
ขอให้ขายดีขายดี
ครับผมขอบคุณ
นะครับ
ใครสนใจอุดหนุนก็
ก็ใครสนใจแหนม
คุณด้วยครับผม
พี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่
ครับ FC ใครสนใจก็โทรตามเบอร์โทรเมื่อกี้นะ
ค่ะ
น้องตุ้มตามด้วยด้วยกัน
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ร่วม
ด้วยกัน
ผม
ด้วยกันค่ะ
ด้วยกันด้วยกันโอเคโอเค สวัสดีนะ
เพราะว่าคนเดียวไม่สามารถทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งอย่างหนึงนะอันดับแรกอะนะ ที่เราจะอยู่ขายได้ดีขายได้นาน ความซื่อสัตย์กับลูกค้าต้องมี
อ่า
นะ
อ๋อผมอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องความซื่อสัตย์เอออุ๊ย
สุดยอดเลย ไม่ใช่มาทำไปแล้วหยิบชิมไปชิมไปอะไรอย่างงี้ไม่ได้มันหมดก่อนนะ
ผมไม่เอาหรอกถ้าไม่มีรวงข้าวผมไม่เอาหรอกแต่มีรวงข้าวอาจจะชิมไปเอาโหหมดแน่เลย
อ่าให้เสีย
อันนี้ช่วยเมียขายนะช่วยเมียขาย
ไม่ได้ช่วยผมอยู่ที่สวน ผมทำงานที่สวน
ที่สวน
เพราะวันนี้แบบว่าพา
กลางคืนเนี่ยไลฟ์สดทุกวันนะเดี๋ยวนี้
ก็มีคำสั่งก็ต้องเข้ามาสิครับ
นานๆนานๆกูแอบเข้ามาดูอ่านค่อยหน่อยเด้อ
ครับ มีคำสั่งก็เข้ามา ผมขัดของห่วงไม่ได้ของห่วงของราช
เว้าแล้วก็ไม่ได้อ่านได้คอมเมนต์ค่ะ
ไป
พูดแล้วก็
เดี๋ยวค่อยไปซื้ออุปกรณ์ก่อน
ก็โอเคได้ครับถ้าอร่อยก็ผม
โอเคขอบคุณมากค่ะน้องดอน ขายขายดีขายดีเด้อพี่ดอน
ขอบคุณนะครับป้าแตนครับผม
ห้ามห้ามกินบอกให้ชิมอย่างเดียว
ยังน่ะ บริการเลย
พี่ดอนพูด
ค่ะก็
ลุงสวัสดีครับลุงเอาเอาเอา
หน้าบ้านที่อบอุ่นมากเลยนะคะ
แต่งตัวยังไงเนี่ย เอาเอา ตามรถมาเลยมาแล้ว.